สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีเสื้อลูกไม้ที่แบบว่าฉีกทุกแนวทุกแบบที่เคยเอามานะคะ เป็นเสื้อที่มีความหรูหราสง่างามไฮโซเลิศมากๆ มานำเสนอคุณค่ะ เสื้อรุ่นนี้ต้องบอกว่าฉีกทุกกฎทุกแบบของอาที่นำเสนอเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเสื้อที่มีความเบามากค่ะ แต่มีความหรูหราในตัวนะคะอ่าตัวนี้เป็นเสื้อของอะไรมาดูกันค่ะ เริ่มจากนะคะเป็นเสื้อลูกไม้ยี่ห้อพิงค์ค่ะ ยี่ห้อนี้ก็การันตีคุณภาพให้คุณอยู่แล้วนะคะ ว่าเวลาพิงค์เนี่ยไม่เคยจะผิดหวังเลยสักครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดยงตัดเย็บ pattern นะคะ ทีนี้ผ้าของพิงค์รุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีความเบานะคะ เบากว่าทุกรุ่นที่แม่ค้านำเสนอเลยนะคะ มีความบางเบาและคุณดูลายเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นลายมีความลายนูนนะคะ มีดอกเขาเรียกว่าลายดอกอยู่ตรงตรงผ้านะคะ แล้วมันจะมีความนูนแบบนี้มีมิตินะคะ สวยงามมาก แล้วแบบเสื้อนะคะ ก็จะสวยหรูมาก คอนี่จะเป็นคอปิดแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีลูกไม้ล้อมรอบแบบนี้สวยงาม ซึ่งคอปิดแบบนี้มันจะบ่งบอกถึงความหรูเวลาเราใส่ไปงานหรูๆหราๆเนี่ยมันคือดีมากนะคะ แขนแขนก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งค่ะ แขนนี้เลยข้อศอกนิดเดียวนะคะ เป็นแขนกระดิ่งค่ะคุณสวยงามนะคะ เป็นทรงเข้ารูปนะคะ มีซิปข้างผ่าด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ด้านหลังก็จะมีกระดุมให้หนึ่งเม็ดนะคะ นี่เข้ารูปสวยงามเลย เบามากๆคุณ ใครที่ชอบบอกว่าโอ้ผ้าลูกไม้มันหนามันหนักตัวนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ความเบาบางใส่สบายนะคะ ด้านในเราซับในไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ซับในก็ไม่หนานะคะ บางๆเลย สวยงามค่ะ สีที่เราเอามาให้คุณในครั้งนี้นะคะ มีแต่สีหวานๆอ่อนๆนะคะ เหมาะที่มากที่คุณจะใส่ไปงานหรูๆหรูๆหราๆเช่น งานแต่งงานเหมาะมาก คุณอาจจะเป็นแม่เจ้าสาว จะว่าเป็นเจ้าสาวคงไม่ได้แล้วเนาะวัยเราๆเนี่ยเนาะ แม่เจ้าสาวเป็นเพื่อน เป็นพี่ คือใส่ไปเนี่ยคือเด่นเลย หรืองานขึ้นบ้านใหม่งานบุญงานอะไรต่างๆได้เลย แม่ค้าเองนะยังคิดว่าจะเลือกใส่ไปงานขึ้น คือเลือกไว้ขึ้นบ้านใหม่ของตัวเองสักสักตัวหนึ่งนะคะกำลังเลือกว่าเอ๊ะจะเอาสีอะไรดี แต่แต่ขอโทษนะคะ บ้านยังไม่ได้วางเสาเอกเลยค่ะ แต่คิดไว้จะเตรียมชุดนี้ไว้เลยค่ะสำหรับขึ้นบ้านใหม่ โอเค ทีนี้มีเบอร์อะไรบ้างนะคะ รุ่นนี้ของเราก็จะมี สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่สิบหก นะคะ ของพิงก็จะมีเบอร์ประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมดสีอะไรบ้าง เริ่มจากสีฟ้านะคะ สีฟ้าแบบในมือหรือว่าในหุ่นนี่ เป็นฟ้าอ่อนๆ ฟ้าสีพาสเทลนะคะ สีนี้มันเข้ากับเสื้อผ้าได้เยอะ เรา match กับผ้าถุงด้านล่างเป็นสีอะไรก็ได้ คือสวยเลยนะคะ เป็นสีโทนเข้มได้หมดนะคะ ต่อมาก็เป็นสีชมพูนะคะ นี่ก็เป็นชมพูอ่อนๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับเสื้อผ้าได้เยอะเหมือนกัน เข้ากับผ้าถุงได้อีกเยอะเหมือนกัน จะเป็นโทนสีแดง โทนชมพู โทนอะไรก็ได้ โทนน้ำตาล เม็ดมะขามอะไรได้หมด ตัวนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีดำค่ะ สีดำนี่ก็คือหรูหรามาก เวลาที่คุณไปงาน ดำเนี่ย คุณใส่แบบนี้คือคุณจะหรูเด่นเลยนะคะ สวยมาก มีทั้งหมดสามสีให้คุณเลือกนะคะ เบอร์ก็ทราบแล้ว ทีนี้ราคานะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าต้นทุนมาสูงจริงๆนะคะคุณ แต่เราจะขายในราคาที่แบบเบาๆ ราคาที่ไม่แพงเวอร์นะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รวมปลายทางค่ะ ถ้าใครโอนก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ หนึ่งวันสองวันถึง สำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่อยู่ทางภาคใต้ก็อาจจะช้านิดนึง เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมใช่ไหมคะ ก็ถึงช้ายังไงก็ไม่เกิน สองสาม วันนะคะ ก็ปกติเราสั่งส่งทางเคอรี่ให้คุณนะคะ ถ้าคุณสนใจ สาม สีนี้คุณก็ทักมานะคะ จริงๆเราอาจจะมีสีอื่นๆเพิ่ม แต่ว่าของอยู่โรงงานเราก็ไม่ได้นำเสนอ ถ้าคุณอยากได้ไปงานที่มันเข้ากับธีม เช่นโทนม่วง โทนโอรสอะไรเงี้ย ลองดูทักแม่ค้ามาก็ได้ แต่แต่ว่าตอนนี้เรามีให้คุณเลือกสามสีนะคะ โอเค วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบสีไหน ทักมา จะดูภาพสไลด์ก่อนก็ได้ นะคะ เดี๋ยวไปเลือกก่อนค่ะ จะขึ้นบ้านใหม่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้บ้านยังไม่สร้างนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเลือกสีก่อน เอาสีไหนดีนะ สีไหนดี